สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้ของเสี่ยบี้ครับ โอ้ย จำจุจำจุ
ครับพี่น้อง
ไปส่งอีหลานน้ำกันครับพี่น้องครับ สิกลับแล้ว
กับลูกน้อยหอยสัง ออกจากเวียงจากวัง
เอายาดมผู้ใด
จังได๋จังได๋
ไป ไป
ฮะ
ไป
จังได๋จังได๋ข่อยก็ว่า พระธิดากับลูกน้อยหอยสังนี่ต้องเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองแท้ๆ เสียขอโทษ ข่อยเบิ่งแม่นที่สุดในโจกโลกฟ้านี้แล้ว
โอ้ยโกนหนวดเนี่ย
เออ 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 เออ
เปาบุญจิ้นเนาะ
เขามักแบบนี้
ได้ล่ะ
ของเขามักแบบนี้
เนี่ยจะมาสิเปียได้ล่ะ
เท่บ่หมอนอิง
เท่มองได้อยู่
มักหาคนเข้าข้างเนาะ ถามเบิดวงสิมีผู้ใดเข้าข้างเจ้าอยู่นี่
โอ้ย มื้อนี้รถก็จอดไกลแท้
สิได้ว่า 2 นาที
มัน 2 นาทีอยู่ไหม
เอาคลิปเลี้ยวไหม บอกพ่อเอกย้ำรถ
พ่อเอกย้ำรถไปจอดใกล้ๆ อยู่ศาลาเนี่ย โอ้ย ไปตั้งแต่ฮอด 2 นาทีอยู่
พี่เต้ยร่มใสๆ เราเธอเก็บแล้วเหรอ
พ่อเอกเราเก็บแล้วจ้ะ ถ้าเสื้อกันฝนเธออยู่ข้างหลัง
ตาย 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 2 นาทีก็บ่ถึง
รถอยู่ไกลโพด รถจอดอยู่ข้างหลัง
เออ เอาไปเป็นคลิปเรียกกันแล้ว บ่ว่ากันดอก
เอา โอเคครับ มื้ออื่นพ้อกันอยู่
เวลา
บ้านสาวเห แม่นบ่ อำเภอหนองฮี
พ่อเอก
จังหวัด
ไล่อุ๋งอิ๋งลงจากรถเนี่ย แล้วก็ยับรถไปพุ้นนะ วนอีกจักรอบหนึ่งค่อยมาเอา
ให้เตรียมแหไปบ้านสาวเห
ครับ
ทำมาอย่างนี้
ฟังเพลงก่อนค่อยไปก็ได้ แม่นาย จบเพลงค่อยไป อย่าฟ้าวออกเด้อพระเอก แม่หน่อยสิฟังเพลง อย่าฟ้าวปิดนำ เออ อย่าฟ้าวปิด แม่หน่อยสิฟังเพลงอีหล่ะ
เอาไปก็ไป
เอ้า เขาก็ยังไปเป็นครูป่ะนี่ เอ้า ทำไมไปเป็นคู่อ่ะ เขามีอะไรกันแล้ว
ยังอนุญาตเราตีเองนะ
ส่งลูกสาวครับ มื้ออื่นพ้อกันเด้อพี่น้องทางอำเภอหนองฮีครับ มีหยังใหญ่ข่อยบ่
เอาบ่น้ำ มีแต่น้ำ
ข่อยเอาอยู่น้ำนะ
ขอบคุณค่ะ
บะม่วง
ขอบคุณค่ะ เอาถุง
โอ้ เอาถุงไหนพุ่น คนเขามักถุงวิ
ฮะ
คนเขามักถุง
ของเป๋าหลุยเลยนี่ ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างอยู่
เดินทางปลอดภัยครับ
เดินทางปลอดภัย
จ้า
ทุกๆคนทุกเดินทาง อ้าว ผมมากับเขา
มันหลุดมือ มันหลุดมือ ปาด ว่าจะแผลมานั่งกินข้าว วังแรกกินไปรอบหนึ่งอะ รอบดึกนี่ ว่าแต่ผู้ใดมานั่งกินข้าว
กินข้าวครับพี่น้อง
ครับ
รอบดึก
พระเอกนิสัยดีอารมณ์ดี
หิวรอบดึก เรื่องปกติแหละ ปกติก็กินนี่แล้ว
อย่าหลงเนื้อเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับ บ่หลงเพราะว่าเข้าสู่ระบบเดิมแล้ว พระเอกวัดมาแล้ว
แม่นบ่ เพลงอิหยังเกาะ เพลงอิหยังเกาะ
ปากกดจะคิดถึง
<laughs>
เกินปากกดจะคิดถึง
เอา กิน กิน กิน
ครับ
เอาไปหยัง สิมาต่อยเขาแม่นบ่ เอา ต่อยก็ต่อย เอา เอา สิส่วนต่อยเอา อย่าเตะเขาไหมล่ะ ให้ต่อยเขาไหม
ฮะ
ให้ต่อย
เอาสู่มันบ่ได้ ฮะ
ให้
มันจบคลิป
บ่
บ่ว่าแม่น เอียงบอกให้มันเต็มคลิปเลยแหม
ให้มันครบเวลา
ไปส่งอีหล่า เออ
กลับแล้วบ่อีหล่ากลับแล้วบ่
กลับแล้ว
เนี่ย ผมก็บ่ทันถ่ายคลิปหมู่อยู่
แม่นละ มึงมานั่งกินแต่ข้าวอยู่นี่
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวข้อยไปดูดเอาในคลิปเจ้าก็ได้
เขาว่าดี
ซุมื้อนี่เขาหากินบ่ยากเด้
เอาอีหลีอ้าย บอกอีหลี
เขาดูดเอา
แม่น
ฉะนั้นก็เลยอยากสิบอกหมู่เจ้า เฮ็ดไร่น้ำซะ
เออ
ข้อยนี่บ่ได้ได้
เว้าก็เว้าซะ โซเชียลเปิดไป ผมว่ามันช่องหมู่เจ้า เปิดเข้าไปบ่แม่น จักแม่นผู้ใดนั่งเว้าอยู่
หาลางเทื่อ หาลางเทื่อ เอาของคลิปผู้นั้นมาต่อคลิปผู้นี้จังซี่แหม
หากินง่าย
อีหลี
ผู้ไทยไทยสิล่มจะตาย
นอกสนาม
อดหลับอดนอนไทยบ่
ตากแดด
ผู้ไทยไทยสิล่มจะตาย อดหลับอดนอนไทย
อีหลี
เมื่อยก็เมื่อย แดดก็แดด
หากินง่าย
นั่งอยู่ในห้องแอร์นั่งเว้า
เออ
เมื่อยก็เมื่อย แดดก็แดด
ได้เงินแล้ว
เออ ได้หลาย
บัดนี้บ่แม่น ของเฮานี่หลักพัน
ยอดวิวหลายบ่
ของเขาหลักหมื่น
เจ้าของคลิปนะคะ
เขาหลักหมื่นหมดแล้ว บัดนี้เวลาเขาดูด เขาฉลาดดูดเด้ คือว่าดูดของน้องแก้มเนี่ย ดูดไปแค่ 2 นาที
แม่น
เอาของฮอดดี้ 3 นาที
อีหลีอ้าย
คลิปเดียวกันนั่นแหละ
อีหลี
แต่ว่าเขาดูดเป็นมุมเป็นมุมนะ
แม่น
เพื่อลบเลี่ยงลิขสิทธิ์
อีหลี
ลิขสิทธิ์หยังวะติ ลิขสิทธิ์ YouTube เพราะว่ามันสิตามจับสมอง AI มันสิตามจับคลิปนะ ว่าต้นฉบับเป็นของใคร แต่มันดูดมันตัดทีละไม่ถึงวิ
มันเป็นจังซี่มันก็หลายมุมหลายคนแม่นบ่
แม่น
มันเลยจับบ่ได้
จับบ่ได้ว่ามาจากช่องหลักช่องไผ แต่กะแล้วแต่หมู่เจ้า แล้วแต่หมู่เจ้าบ่สงสารหมู่ข่อยก็เฮ็ดเอาโลดเนาะ เฮ็ดเอาโลด
ช่องข่อยก็ถืกหลาย
ข่อยบ่ว่าดอก
คนที่มาถ่ายอยู่หน้าเวทีนี่ถือว่าเยี่ยมเด้ ดี มาถ่ายคอนเทนต์
เขาเจ้ายังว่า นอกสนามเด้เนาะ
แม่น
ช่วงเจ้าลำงี้เนาะ
คือถือว่า
โปรโมทให้เฮา
สนับสนุนองค์กรอีหลี สนับสนุนศิลปินอีหลี
แม่น
แต่ว่าส่วนรายได้ก็เป็นเรื่องของเขาเจ้า เพราะว่าเขาเจ้าลงทุนมาเอง
แม่น
อันนี้คือ
ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะ
อันนี้คือชื่นชม
อันนี้อย่าไปว่าเพิ่น
ปรบมือให้รัวๆ เลย
ในห้องแอร์นี่
แต่ผู้ใดสินั่งในโต๊ะคอมเด้อ ผู้ใดสินั่งในห้องแอร์นั่น นั่งอยู่บ้านนั่น สงสารหมู่ข่อยแน่ เติมน้ำมันนี่ 200 กิโลขึ้นนี่เป็นพันนะครับ แต่ประมาณ 80 500 เพราะว่าบวกลบคูณหารแล้ว ค่าน้ำมัน โอ้ย กับค่ายูทูบ เมื่อยครับพี่น้อง
คันซ่าแม่นเฮาสิคือเขาเจ้ามันบ่ได้ยากหรอกครับ
แม่น
เขาเอิ้นว่าจังได๋ ไม่ถูกต้อง อันใดที่บ่ถูกต้องคือบ่ถูกต้องครับ สิไปเว้าให้มันถูกต้องจังได๋มันก็บ่ถูกต้องคือเก่า
แม่น
ข่อยคือมีสาระ
เอ้า คือยังมีสาระแท้
ปกติก็บ่มีสาระปานนี้
ปกติส่วนเขามาเฮ็ดยูทูบเฮ็ดคลิป ไม่ต้องเอาสาระมานะ
แม่นหรอ
เพราะว่าพระเอกคนที่ไม่มีสาระ
บ่ได้เด้ บ่แม่นข่อยแล้วเด้ บ่เฮ็ดข่อย
เอา มีคนแทนอีกแล้วบ่
เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้หลายสอง
มื้อนี้มีคนแทนอีกแล้วบ่ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ พระเอกคนนี้กินข้าวกำลังสิอิ่มแล้ว
บ่ทันได้แล้วอยู่
เอา
นาทีหนึ่งอะ
อีหยังวะ
ต่อตัวด้วย
เฮ้ย
ไม่
เบิ่งมาหาเนี่ยนะ
เป็นหยัง
มาหาแล้วแล้ว
เออ มาหาไม่ได้แปดคลิป
มาหานี่ แฮงเดิก แฮงกิน แฮงเดิก แฮงเคี้ยว อีหลี เบิ่งจากแต่ก่อนมาจ่อยๆ ซุมื้อนี้ออกหน้าออกแก้ม ออกพุง
อันนี้ก็ดีอยู่
เฮ้ย ตอนนั้นมาจ่อยกว่านี้
เออ
มาหานี่ คือว่า พอสิมีเรื่องมีหยังมาหยังเนี่ย หากินเก่ง
แม่น
ทางเทื่อก็อยู่แถวมิตร
หากินของกัน
หากินเก่ง เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ